ความเคลื่อนไหวราคาทอง ราคาทองวันนี้ประจำวันจันทร์ที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาดูกันนะครับว่าราคาทองในต้นสัปดาห์นี้ ราคาจะเคลื่อนไหวไปในทิศทางใด เราไปติดตามกันเลยครับ ราคาทองวันนี้วันจันทร์ที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกาศครั้งที่หนึ่งของวันเมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีที่ผ่านมา โดยราคาทองวันนี้ปรับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ห้าสิบ บาท ก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่ราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันก่อนเลยครับ รับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท ขยับมาดูที่ราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันต่อเลยครับ รับซื้อเป็นกรัมอยู่ที่กรัมละ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า บาท รับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบห้า บาท หกสิบสี่ สตางค์ ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท มาตามกันต่อที่ราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละน้ำหนักราคาทองกันต่อนะครับ เริ่มที่ราคาทองครึ่งสลึง ราคาอยู่ที่ สามพันสองร้อยสิบเก้า บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น สามพันเจ็ดร้อยสิบเก้า บาท ขยับมาที่ราคาทองหนึ่งสลึง ราคาจะอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยสามสิบแปด บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น หกพันเก้าร้อยสามสิบแปด บาท ขยับมาต่อที่ราคาทองสองสลึง หรือราคาทอง ห้าสิบ สตางค์ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท มาดูราคาทองหนึ่งบาท ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น สองหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาท และมาปิดท้ายกันที่ราคาทองสองบาท ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น ห้าหมื่นสองพัน บาท โดยค่ากำเนิดเฉลี่ยเราคิดคร่าวๆอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงร้านทองแต่ละร้านจะคิดค่ากำเนิดไม่เท่ากัน บางร้านอาจจะคิดมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ ห้าร้อย ก็เป็นได้ ซึ่งก่อนจะทำการซื้อขายทองจากร้านนั้นๆ แนะนำว่าต้องสอบถามทางร้านว่าคิดค่ากำเนิดอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วเราจะได้ราคาทองที่แท้จริงจากร้านนั้นๆกันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานราคาทองวันนี้ ส่วนวันพรุ่งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงราคากันอีกครั้ง เราจะจัดทำคลิปแล้วแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆออกมากันแล้วนะครับ และถ้าหากว่าชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันได้ นอกจากนี้แล้วเรายังมีคลิปสาระดีๆที่นำมาฝากสามารถกดชมได้จากช่องของเรานะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ